สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วมาอีกแล้วจ้ะ พบกับพวาในช่อง Pajanina เหมือนเดิมคลิปนี้แปลว่าเพิ่งตื่นนอน จ้ะ เพิ่งตื่นนอนแล้วก็ลงมานี่เป็นเวลา เปิดไฟก่อน โหสิบโมงกว่าแล้วจ้ะ ลงมา นี่ วันนี้ขออนุญาตทำคลิปหนึ่งวันกับแพรวา อยากถึงคลิปหนึ่งวันเลยฮะเป็นคลิปว่าตื่นเช้ามานี่ฉันทำอะไรเดินก็แล้วกัน อันดับแรกลงมา จริงๆก็ตื่นตั้งแต่เก้าโมงกว่าแล้วแหละแต่ว่านอนเล่นบนที่นอนเนาะทุกคนก็เลยยังไม่ได้นี่ หน้าตาก็จะเป็นสภาพนี่จ้ะอยู่ชุดนอนเหมือนเดิม ลงมานั่งโต๊ะโต๊ะนี่เป็นโต๊ะประจำที่ นั่งกินข้าวนั่งอะไรนู่นนี่นั่นก็จะก็จะมานั่งตรงนี้แหละเนาะ ซึบ ถ้าไม่นั่งหน้าบ้านก็นั่งตรงนี้จ้ะ เพราะในครัวก็ไม่ค่อยนั่งหรอก มันร้อน อันนี้เป็นอาหารเช้าวันนี้ ปกติ คุณชายน่ารักนะเอาจริงอันนี้ไม่ได้จะมาอวยผัวหรืออะไรนะจ๊ะ อันนี้คือจะมาเล่าสู่กันฟังนะ น้ำใส่แก้วไว้ อันนี้มีน้ำแล้วเนี่ย ครึ่งแก้วเพราะว่าอะไร นางจะใส่น้ำไว้ครึ่งแก้วเพราะว่าเดี๋ยวแพทตื่นมาแพทก็จะมาเอาคลอโรฟิลใส่แล้วแพทก็จะเอาน้ำเพิ่มเดี๋ยวเขาขอว่าเอาคลอโรฟิลก่อนแป๊บนึง น้ำเปล่าหนึ่งขวดอันนี้เป็นสิ่งที่แพทตื่นมาแล้วแพทก็ต้องทำทุกวันตอนเช้าเนาะเป็นน้ำเย็นเนาะแพทชอบกินเย็น คลอโรฟิลจ้ะ คลอโรฟิลมันช่วยล้างสารพิษในร่างกายเนาะช่วย ดีท็อกซ์ทุกอย่างนู่นนี่นั่น แต่ไม่ต้องบอกยี่ห้อดอกใครอยากกินยี่ห้อไหนก็กินอันนี้กระปุกนี่สาม สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจ้ะ แพทก็จะชงใส่ลงไปเลย ในนี่แล้วแพทก็จะดื่ม สองช้อน ยี่ห้อนี้มันเป็นอะไรที่ละลายเร็วมากจะบอกเลย คือดี อันนี้คือสิ่งที่นางเตรียมมาให้แพ้ทุกวันน้ำ แล้วก็จะมีอาหารเช้าบางวันก็จะเป็นหมูปิ้ง บางวันก็จะเป็นปลาท่องโกวันนี้เป็นปลาท่องโกเพราะว่าแบบ ไม่อยากกินนะนี่ บางวันก็จะเป็นโจ๊กอะไรอย่างงี้แหละซึ่งอาหารเช้าแพรไม่ค่อยทำเอง เพราะว่าบางวันก็กินบางวันก็ไม่กินนะ เดี๋ยวกินคลอโรฟิลก่อน ไม่มีรส มีแต่สีกินก็กินแบบ กินต้นไม้ใบหญ้านะคนกินเขียวๆ ละลายเร็วเห็นไหมไม่ต้องอะไรมากมายนั่นก็อันนี้แล้ว ปลาท่องโกวันนี้ก็ละลายนะ อันนี้ก็จะเป็นของกินเล่นพะบา มาชิมปลาท่องโก กินน้ำลงไปแล้วก็จะกินอะไรไม่ค่อยได้หรอกจ้ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่กินตอนตื่นเพราะว่า ให้มัน ล้างข้างในเนาะ คนไม่ต้องตื่นเต้นกระตาที่สามของพระวานนะ สิวไว้บีบสิว เดี๋ยว แค่นี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็นั่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวข้าทำไปถ่ายคลิปแล้วก็จะเช็คอีมงอีเมลอะไรของมันไปเรื่อยเปื่อย เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเสร็จแล้วแพ้ถึงจะไปอาบน้ำเนาะ อาบน้ำแต่งตัวอะไรก่อนจะเสร็จก็ สิบเอ็ดโมง ถ้าวันไหนคุณชายรับไปกินข้าวข้างนอกนะก็ จะโทรมาบอกจ้ะ ก็คือรอเที่ยงนางก็มารับไปกินข้าวเที่ยงข้างนอกอะไรเงี้ยแต่วันไหนไม่ไปไหน ก็ นางก็จะ เข้ามาบ้านแล้วก็ทำอะไรกินอยู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วแต่บางวันเพื่อนก็ชวนไปกินอยู่บ้านเพื่อนอะไรเงี้ยตอนเที่ยงกินกับเพื่อนอะไรเงี้ย ซึ่ง ตอนบ่ายเขามาบ้าน แพรถึงจะทำงานเอาจริง กินข้าวเที่ยงกลับมาแพรถึงจะเริ่มมาทำงาน ตัดคลิป เด้งอะไรเด้งแล้วก็ ขายของในเพจอะไรเงี้ย เริ่มตอบอีเมลตอบข้อความนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะ ถึงแบบ ตอนบ่ายพอตอนเย็นทำกับข้าวก็จะพอบ่ายๆสี่ห้าโมงก็จะไปตลาด จะกลับมาก็มาทำกับข้าวแล้วก็จะมีเวลาชิลอยู่สักสองสามชั่วโมงพอสี่ห้าทุ่มแล้วก็จะเริ่มทำงานอีก จนถึงบางทีตีหนึ่งตีสองบางวันถ้างานเยอะๆก็ถึงตีสาม เลยอะไรเงี้ยเนาะ นั่นแหละ มันก็ทำ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละแพทถึงตื่นสายไงทุกคน อู้ทำไมมีมด ไม่ใช่ว่าแพทนอนแปดโมงเช้าเอ้ยสองทุ่มสามทุ่มแล้วแพทจะมาตื่นสิบโมงสิบเอ็ดโมงไม่ได้ แพทตื่นตอนเช้าแพทก็ตื่นรอบนึงแล้วตอนช่วง หกเจ็ดโมงเพราะว่าอะไร ตื่นส่งคุณชายไปทำงานจ้ะ ก็คือจะต้องตื่นนั่งตื่นมาประมาณหกโมงนั่งก็ไปออกกำลังกงกำลังกาย ไป เขาเรียกว่าอะไร ไปออกกำลังกาย ไปวิ่งไปอะไรของนางไปเรื่อยแล้วก็ อาบน้ำไปทำงานตอนเช้า ตอนเย็นบางวันถ้าตอนเย็นนางว่างนางก็ไปวิ่งช่วงหกโมงอะไรเงี้ยจ้ะอืม ก็จะประมาณนี้แหละวันวันหนึ่งทำอะไรก็ทำงานแต่ดีอย่างหนึ่งที่ที่แพร ถ้าวันไหนแพรมีธุระไปไหนแพรอยากออกไปข้างนอกแพรก็ไปได้ไงเพราะว่าแพรทำงานแบบ ทำในออนไลน์ทำใน iPad เป็นแพรก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายดูเหมือนไม่มีงานทำแต่ก็ทำงานอยู่แต่จ้า YouTube ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ไปทำเนาะก็ทุกคนก็รู้ว่าก็มีรายได้จาก YouTube ด้วยส่วนหนึ่ง อะไรอย่างงี้นั่นแหละบางวันถ้าสมมติว่าแพรมีคลิปไปถ่ายข้างนอกหรืออะไรเงี้ย แพรก็ไป ก็จะประมาณนี้แต่ส่วนขายคงขายของอะไรเงี้ยมันก็เป็นงานออนไลน์งานที่ทำได้ใน ใน ใน โทรศัพท์อยู่แล้วเนาะ มันก็จะฟิลนั่นแหละทุกคนซึ่งวันวันหนึ่งของเพชรก็จะอยู่อย่างนี้แหละก็อยากไปเที่ยวกันก็ไปอยากไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยซึ่ง เป็นชีวิตที่ ที่เพชรต้องต้องการอยู่แล้ว คือไม่ได้ทำงานเข้างานแปดโมงเช้าออกงานหกโมงเย็นห้าโมงเย็นนู่นนี่นั่นชีวิตตามตารางอะไรเงี้ยแต่ว่า ถึงเราจะไม่ได้วางชีวิตตามตารางแต่ว่าด้วยความที่เราทำเป็นประจำอย่างเงี้ยทุกวันมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่แบบเนี้ยทุกวัน มันก็จะ feel นะมันก็จะหมุนกลับมาเหมือนเดิมนะจ๊ะมันก็จะมีเวลาทำงานของมันอย่างสมมุติว่าวันไหนแพทมี อ่าแพทถ่ายคลิปใช่ไหม มันก็จะมีเป็นเวลาช่วงของมันวันไลฟ์สดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออแล้วก็ไลฟ์สดแพทก็ไลฟ์เป็นชั่วโมงนะทุกคนมันก็จะมีเวลาตรงชั่วโมงเนี่ยแหละเนาะในการ ที่ว่าแพร ได้ ก็ยังก็ได้ทำงานเหมือนกันอืมนั่นแหละโอเคทุกคนนั่นแหละมาให้ดูว่าตื่นเช้ามาวันนี้ของแพรว่า แต่ว่าใครอยากลองก็ไปอันนี้ได้เด้อหรือว่าอันนี้เด้อใครอยากซื้อ อันนี้เป็นแบรนด์ของออสเตรเลียเนาะ แต่ว่ามันมีขายอยู่ไทยเนี่ยแหละจ้ะ ราคาขางกล่องมันสามพันสามร้อยเก้าสิบนะ นั่นแหละ ใครอยากได้ก็ถามแพรก็ได้ เดี๋ยวแพรอันนี้ให้ โอเค เจอกันคลิปหน้าทุกคน ไป สวัสดีค่ะ